โอ้แม่เพ็ญยำมักแตงจ้ะพี่น้องจ้า
คิดอยากเห็นบักแตงอ่อนแม่เจี๊ยบเขาซื้อมาจากตลาด
มื้อนี้หยุดบ่แม่
หยุดแล้วเมียเนาะจ้ะ
คิ้วก็บ่มี
บ่มีก็ตามมาบ่ได้แต่งหน้าเนาะจ้ะ
ตำสู่ลูกๆกินจ้ะมื้อนี้หยุด
เป็นได
พูดอะกินพร้อม นี่บักแตง
แซ่บเด้อล่ะ
ท่านั่งคือโพดแท้ละจ้ะนะยำบักแตง
นั่งปกตินี่ล่ะจ้ะ
ขัดสมาธิ
ไปมีพี่ลีพี่ตองอีหยังกระดอกกระเดี่ย ตำใส่บักกอกบ้านๆเฮากินนี่ กับข้าวสิสู้ข้าวอยู่เรือนเฮาดูเนาะ
อุ้ยตำใส่บักกอกก็แซ่บแล้วนะจ้ะ
จ้ะแม่น บ่ฝานเปียกออกเด้นอน
อุ้ยบ่ฝานยากดอกจ้ะตำจั่งซี้แล้วมันแซ่บ อุ้ยตำเผ็ดๆใส่บักกอกแซ่บๆเด้อแม่
โอ้ยน้ำตุ่มลงจ้ะ ไม่อยากคันบ่อยากก็สิบ่ตำเด้อ
โอ้พู้นน่ะตอนบักแตงพี่น้อง
โอ้ยคุณคุยแม่โลดไปเฮ็ดหยังดีกระดอกกระเดี่ย
แบบนี้ล่ะมันแซ่บบ่ได้ว่าหยังเดะล่ะให้พี่น้องเบิ่งบักแตง
มาแม่บักเคียๆจ้ะแต่ตัวว่าสิไปตำในครัวคือเอามาให้ล่ะ
โอ้ยอย่ามาให้โลดเอ้าฟานอยู่นี่แหละ
เคียๆ
จ้ะเป็นกำลังใจให้แม่ก่อน
โอ้ยสิมาแง่คักหลายทอนไปเฮ็ด
กวนนี่ก็บ่ได้นะ
บ่แล้ว
อันนี้บักเขีย
เอาใส่น้ำบ่บักเขียเอาเขียแดงใส่น้ำบ่เขียประกอบเนี่ยเอาดูงามงามปอกส่งดีมือเนี่ยย่ามต่ำต่ำลงไม่ยากเลย
อุ้ยพี่คุณหลุมสุด
ใส่จากซองมาลูก
บีบใส่มันเนื้อแตกจัก
บ่ใส่บักนาวเด้อ
ใส่แต่บักเขียๆพอมากับประกอบ
เออให้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะเราก็ออกมาให้จ้ะเคียของมัก
เหนียวบันไดหยาบบันไดก็มัก
กินจ้ะบ่ได้ฮี
ปวดเขียว
หมองมันคืน
โอ้ยอย่าเอาเด้อคุณ
ๆอันนี้โยนมาจะไปปลูก ปลูกกินแล้วของแซ่บเนาะ
เคี่ยวๆ พอแล้วบ่จ้ะ
เอาเคี่ยวใส่อีกแม่นบ่นี่จ้ะ เอาใส่อีกแม่นบ่เคี่ยว
ใส่แต่บักเขือ
เดี๋ยวพริกมันที่ล่ะ
พอแล้ว
นี่นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้ากันเนี่ย
อุ้ย ก็นั่งให้กำลังใจเนาะจ้ะ
โอ้โห โม่เต็มมากเลย
ก็เอาละกำลังใจก็พอแล้ว
พี่น้อง แล้วเบิ่งน้องบอกพี่น้อง ครบเซต โอ้ย ตังเสียดายบักพริกเก็บใส่รถจ้ะ
มับ
เบิ่งพี่น้องบัดนี้ เพิ่นน่ะ งามคัก กินกันแล้วจ้ะ
ชิมเลยเด้อ แซ่บ
แจ่วอ่อนงาม
แจ่วอ่อนอยู่
กรอบไป